มาดูกันค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาดูว่า ของที่สุสั่ง จะเป็นอะไรเอ่ยนะคะ สั่งกับ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ชาแนลเพื่อนร่วมช่องกันนะคะ สั่ง ของมากิน มีปลากับมี ปลาซิว มาดูกันนะคะ โอ้ นี่ค่ะปลาซิว ปลาซิว สองถุง แคลเซียมแคลเซียมนี่ปลาส้มนะคะ นี่ปลาส้มโหเนื้อปลาล้วนๆเลยนะคะ ยัง โอ้ยังมีอีก
อยากกินข้าวจานโต
นี่ค่ะเพื่อนๆมีปลาส้มสองถุงแล้วมีปลาสร้อย เจ๊เอ๋ขอบคุณมากๆนะคะ ได้รับแล้วนะคะ ของทุกอย่างได้รับแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ส่งมา จากเพื่อนร่วมช่องนะคะ สุรชัย จากลพบุรีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ได้รับของแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆนี่ปลาส้มของคุณจ๊ะเอ๋นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะ อยากอุดหนุนไปอุดหนุนได้นะคะ ปลาตัวใหญ่ๆงั้นเลยค่ะ โอ้เนี่ย มีการแถมมาให้ด้วยนะคะเพื่อนๆแถมมาให้ด้วย ช่วยกันอุดหนุนนะคะ เยอะแยะเลยค่ะนี่ค่ะ คลิปนี้ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ จ๊ะเอ๋พาแซบ <laughs> จ๊ะเอ๋พาแซบนะคะ ดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทอด ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่มาเข้ามาดูเป็นกำลังใจกันนะคะ แล้วฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ปลาส้มอร่อยๆเนื้อดีๆอย่างเงี้ยดูสิตัวใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ โอเค